สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ RueaJeelo ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ก่อนสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมา Update ข่าวสารนะครับ แจ้งปิดปรับปรุงแล้วก็ข้อมูล Update ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน หก ให้กับเพื่อนๆกันครับก่อนสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ เจ็ด บาปของเราเนี่ยก็จะมีการปิดเซิร์ฟตั้งแต่เวลาเที่ยงครึ่งจนถึงบ่ายสามโมงนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็อย่าลืมมา log out ออกเกมนะครับ เพื่อป้องกันข้อมูลของเราด้วยนะ แน่นอนครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็จะมีอัศวินคนใหม่นะครับนั่นก็คือน้องบุญฮิวนั่นเองนะครับก็สำหรับน้องบุญฮิวนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเนี่ยผมจะพาเพื่อนๆครับไปดูคะแนนแล้วก็ดูความสามารถของน้องนะว่าตัวละครตัวนี้ควรเปิดมากน้อยขนาดไหนนะครับต่อมาเราก็มาดูคอนเทนต์ใหม่กันก่อนดีกว่าว่าสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีอะไรมาบ้างนะครับซึ่งบอกเลยว่าผมเนี่ยไปดูคร่าวๆมารอบหนึ่งแล้วเพื่อนๆคอนเทนต์ Update มาโคตรโคตรเยอะนะก็สำหรับอย่างแรกสุดนะครับจะมีการเพิ่ม Artifact สุดพิเศษฉลองครบ สาม ปี หนึ่ง ใบนะครับสำหรับช่องทางการรับเนี่ยก็จะเป็นร้านสงคราม Final Boss ของกิจกรรมนะครับแล้วก็จะมีการเพิ่มวัตถุศักดิ์สิทธิ์สองรายการด้วยกันจะเป็นน้อง Elizabeth นะครับทั้งสองตัวเลยนะครับจะเป็น Elizabeth เวอร์ชันธรรมดากับ Elizabeth ที่มาพร้อมกับหมู Hawk นะครับก็สำหรับความสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับเวอร์ชันธรรมดาเนี่ยจะสามารถเพิ่มความสามารถเกี่ยวข้องกับพลังชีวิตของอัศวินพวกพ้องได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหอันนี้บอกเลยถือว่าเด็ดนะเพื่อนๆก็สามารถเอามาใช้แทนพี่เกลือมอของเราได้เลยนะครับแต่แน่นอนว่าเราเอาไปใช้ลงเล่นคู่กับ Elizabeth เฟสก็ไม่ได้นะเพราะว่าเป็นตัวละครเดียวกันนะครับส่วนวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของ Elizabeth Hawk นะครับจะสามารถเพิ่ม stat พื้นฐานของตัวเธอเองได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับนอกจากนี้นะครับ costume fan art Ragnarok นะครับตอนนี้เนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมแจกแล้วเพื่อนๆช่องทางการรับเนี่ยจะได้จากรางวัลสกอร์สะสมสงคราม Final Boss กิจกรรม Hawk ที่จะ Update มาในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นแพ็กเกจใหม่ครับก็จะเป็นแพ็กเกจเพชรพร้อมตั๋วเปิด Gacha ใหม่นะครับซึ่งน้องบรุนฮิลเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นตัวละคร seasonal ด้วยนะคือเป็นตัวละครพิเศษนะครับไม่อยู่ในตู้ทั่วๆไปนะนอกเหนือจากแพ็คเพชรพร้อมตั๋วเนี่ยก็จะมีแพ็กเกจค้อนฉลองครบสามปีนะครับกับแพ็กเกจหินปลุกพลังครบสามปีด้วยนะครับเอาจริงแพ็กเกจเนี่ยที่ผมอยากให้มีมากที่สุดนะตอนนี้ก็น่าจะเป็นแพ็กเกจที่ขายเป็นสร้อยวิวัฒน์เอสเอสอาร์นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยปลดไปหนึ่งร้อยเนี่ยโอ้โหบอกเลยเพื่อนๆใช้เยอะมากๆเลยครับแล้วก็ต่อมานะครับการแก้ไขระบบนะครับรอบนี้เนี่ยจะมีการแก้ไขระบบนะครับทำให้คนที่มาเล่นใหม่เนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับการเดินทางครั้งใหม่ สิบสอง ขั้นปรับปรุงเส้นทางอัศวินนะครับสำหรับผู้เล่นเก่าเนี่ยเอาจริงตรงนี้ยังไงเราก็ไม่ได้อยู่แล้วนะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่มาเล่นใหม่นะครับหรือว่าเพิ่งชวนเพื่อนมาเล่นเนี่ยผมบอกเลยว่า เล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ เพราะว่ามันจะมี quest ต่างๆนะครับเป็นลำดับ ถ้าเราเคลียร์ได้เนี่ยเราก็จะได้รับไอเทมนะครับที่ไว้ใช้พัฒนาอัศวินของเรา เพื่อให้เล่นเกมเนี่ยได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมอบอัศวินนะครับแบบ UR level แปดสิบ พร้อมปลุกพลังแบบครบเซตให้เราด้วยนะ ซึ่งอัศวินที่แจกเนี่ยเพื่อนๆ โอ้โหบอกเลยครับ โคตรเยอะนะ ทั้งหมด สิบสอง ตัวละครนะครับ เรียกได้ว่าเคลียร์โหมดพื้นฐานของเกมเนี่ยได้สบายๆเลยนะครับ ส่วนของรางวัลอื่นๆนะครับ นอกเหนือจากตัวละครเนี่ยก็จะเป็นของรางวัลตามนี้เลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ แจกเยอะมากๆนะครับ แต่สำหรับคนที่เล่นอยู่แล้ว ไอ ดี เก่าเนี่ยตรงนี้ก็ข้ามได้เลยนะ ไม่เกี่ยวกับเรานะครับ ส่วนปรับปรุงระบบนะครับ จะมีการเพิ่มการแสดงผลการใช้งานวัตถุศักดิ์สิทธิ์เมื่อเริ่มต่อสู้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ตามรูปเลยนะ คือเหมือนประมาณว่าถ้าตัวละครไหนที่มีวัตถุศักดิ์สิทธิ์นะครับ มันก็จะมีแสงแล้วเขียนว่าเปิดใช้งานวัตถุศักดิ์สิทธิ์ตอนเริ่มต่อสู้นะ คือเราเนี่ยจะสังเกตได้ง่ายกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยทำวัตถุศักดิ์สิทธิ์มาแต่ว่าไม่ใส่เนี่ยเราก็ไม่แน่ใจนะว่าเฮ้ยตัวละครเขาเนี่ยมันมีวัตถุศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าหรือว่าไม่มีนะครับ เรื่องที่สองจะมีการปรับปรุงการแสดงผลอัศวินที่สามารถอัพเลเวลท่าไม้ตายได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าดีนะ ไม่ต้องจำแล้วเพื่อนๆ ถ้าเกิดอัพได้เนี่ยมันก็จะมีอักษรบวกนะครับขึ้นตรงนี้เลยนะ ปรับปรุง pop-up แสดงผลหลังจากส่งเหรียญมิตรภาพนะครับ เพิ่มปริมาณสูงสุดในการทำอาหารจากเดิมทำได้ครั้งละสิบชิ้นเนี่ยก็จะทำได้ทีเดียว สามสิบ ชิ้นเลยนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีการปรับปรุงระบบรวมวัตถุดิบปลุกพลังนะครับ แสดงขีดพลังชีวิตใน Monster Boss โดยเขาบอกว่าจะมีการปรับให้ Monster Boss นะครับแสดงขีดพลังชีวิตทุกๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราสามารถตรวจสอบพลังชีวิต แล้วก็กะเลือดของบอสเนี่ยได้ง่ายขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ แสดงข้อมูลการเคลียร์เมื่อเคลียร์ stage ซ้ำอัตโนมัติ อ๋อ แล้วก็สุดท้ายนะครับจะมีการปรับอาวุธ costume กับ beauty ของตัวละครเทศกาลบางตัวนะครับ จากเดิมที่เราได้จะเป็นระดับ เอส เอส อาร์ เนี่ยก็จะกลายเป็นระดับ UR ตั้งแต่แรกเลยนะ และสำหรับ patch นี้นะครับจะมีการปรับ balance skill ด้วยเพื่อนๆสำหรับ skill ที่ได้รับการปรับในรอบนี้นะครับก็จะเป็น skill จุดอ่อนครับ ตัวละครที่มีนะครับก็จะมีอัศวินศักดิ์สิทธิ์โกเทอร์นะครับ อัศวินศักดิ์สิทธิ์กอกิอุส มอนสปีดแห่งความเงียบนะครับ แล้วก็ผู้จู่โจม dungeon เพลเยอร์ชินนะสำหรับรายละเอียดการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็เขาจะปรับให้มันสร้าง damage ได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ <laughs> เอาจริงตรงนี้ตรงนี้เขาเขียนผิดนะเพื่อนๆ คือจากเดิมนะครับ rank หนึ่งเนี่ยจะสร้าง damage ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ rank สองจาก หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ใช่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะ กลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เพิ่มมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ที่ rank สามจากเดิม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กลายเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ ก็สำหรับความสามารถจุดอ่อนนะครับ จะสามารถสร้าง damage ได้เป็น สาม เท่า แก่เป้าหมายที่มี effect debuff นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีการเพิ่มอัตลักษณ์แร็กนาร็อกให้แก่อัศวินบางส่วนนะครับ ก็เป้าหมายเนี่ยจะเป็นพวกแก๊ง 7 บาปนะครับ ที่เป็นเวอร์ชันแร็กนาร็อกนะ แล้วก็ต่อมานะครับ กิจกรรมใหม่ครับ กิจกรรมสุ่มปรารถนาการันตี เอส เอส อาร์ นะครับ โอเค บอกเลยว่าอันเนี้ยโคตรเด็ดเพื่อนๆ ก็สำหรับระบบนี้นะครับ เราก็แค่เลือกตัวละครที่เราอยากได้นะครับ เพราะว่าจากเดิมเนี่ย line up ของการันตีตั๋ว เอส เอส อาร์ เนี่ยปัจจุบันนะครับมันโคตรโคตรเยอะเพื่อนๆ ระบบนี้มานะครับมันก็ทำให้เราสามารถเลือกตัวละครที่เราอยากได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมนะครับสำหรับระบบนี้นะครับเขาบอกว่ามันจะใช้ได้แค่การสุ่มแบบ ห้า ครั้งเท่านั้นนะที่ต้องสุ่มแบบ ห้า ครั้งนะครับ เพราะว่าถ้าสุ่มแบบครั้งเดียวได้นะครับมันจะโกงเกินไปนะเพื่อนๆ เพราะว่าเวลาสุ่มแบบ ห้า ครั้งนะครับ ถ้าเกิดมันออกใน roll ที่หนึ่งเนี่ยอีกสี่ roll ที่เหลือนะครับ ตรงนั้นเนี่ยมันจะไม่เพิ่ม rate pick up นะ มันจะเพิ่ม rate แค่ครั้งที่ หนึ่ง ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ กิจกรรมมอบอัศวินคนใหม่หัวหน้า Hawk ฟรีฉลองครบ สาม ปี part ที่ สาม นะครับ ก็สำหรับหัวหน้า Hawk สีแดงนะครับ แน่นอนว่าเขาก็มอบจนกว่า ulti จะตันนี่แหละครับ ต่อมากิจกรรม Grand Festival ครบ สาม ปี part ที่ สอง นะครับ อีเวนท์ที่ หนึ่ง นะครับ ก็จะเหมือนกับอีเวนต์ของตู้ Festival ทั่วไปเลยนะครับ เคลียร์แล้วจะได้ตั๋วเอาไปเปิด Gacha ตู้ใหม่ที่ Update มานะครับ แล้วก็อีเวนท์ที่ สอง กิจกรรมพรของนางฟ้า เพิ่ม buff ใหม่ในพรของนางฟ้าเลเวลหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีรับบัตรเชิญงานแต่งสีขาวเพิ่มเติม หนึ่ง ชิ้น รับค้อนดาวเพิ่มเติม หนึ่ง ชิ้นนะครับ ใช้อย่างละ สามร้อย point นะ แล้วก็เปิดพรของนางฟ้าเลเวลสี่กับเลเวลห้านะครับ ต่อมาอีเวนท์ที่ สาม นะครับ แยกร่างคลุมคลั่งกิจกรรมจับ Hawk นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมเหมือนจะเป็นแบบตีตุ่นมั้งเพื่อนๆ ซึ่งของที่ได้นะครับ ก็จะตามตารางตรงนี้เลยนะครับ นอกจากนี้จะมีรางวัลสกอร์สะสมด้วยนะ ก็อย่าลืมไปทำสกอร์สะสมให้ครบถึงที่กำหนดด้วยนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น แต้มนะ จะได้เพชรเพิ่มเติม ห้า เม็ดนะครับ แล้วก็ของที่เหลือนะครับ ทั้งหมดเลยนะ ก็นี่ครับ กิจกรรมตีตุ่น Hawk นะครับ ก็แบบนี้เลยเพื่อนๆ มันก็จะมีหมู่ Hawk นะครับโผล่ขึ้นมาแล้วเราก็รีบกดตีนะครับ ก่อนที่ Hawk เขาจะดำดินกลับลงไปนะ ก็สำหรับสัญลักษณ์ที่สำคัญนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็ Hawk ธรรมดาเนี่ยจะได้ ยี่สิบ แต้มนะครับ ส่วน Hawk สีแดงนะครับ Red Demon เนี่ยจะได้ ยี่สิบ แต้มต่อการจิ้มหนึ่งทีนะครับ ก็สำหรับ Hawk ตัวนี้นะครับเขาบอกว่ามันจะจิ้มซ้ำได้เรื่อยๆเพื่อนๆ ช่วงระยะเวลาที่กำหนดนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอ Hawk ตัวนี้เนี่ยก็จิ้มรัวๆนะครับ ได้ ยี่สิบ แต้มต่อคลิกครับ แล้วก็ตัวที่สามนะครับ Hawk มังกรจะได้ หนึ่งร้อย แต้มนะครับ แต่ว่าเราจะต้องจิ้มทั้งหมด สาม ทีด้วยกันนะ นอกจากนี้ถ้าเราจับ Hawk ตัวนี้ได้นะครับ เราจะได้รับระเบิดด้วยนะเพื่อนๆ แล้วก็ต่อมานะครับ Hawk ตัวที่สี่นะครับ Hawk บินได้นะ ตัวนี้เนี่ยมันจะได้รางวัลเป็นแบบ random ครับ ซึ่งของรางวัลนะครับจะมีทั้งหมด สาม แบบด้วยกัน อันแรกเพิ่มระยะเวลา สาม วิ อันที่สอง ได้แต้มโบนัสเพิ่ม สองร้อย point นะครับ แล้วก็สุดท้ายจะได้รับระเบิด หนึ่ง ลูกนะครับ สุดท้ายนะครับ Elizabeth นะครับ ถ้าเราจิ้มโดน Elizabeth เนี่ยก็คือจะจบ combo เลยนะ ก็สำหรับวิธีเข้าร่วมนะครับ คือเราจะต้องใช้ค้อนดาวนะครับ หนึ่ง อันต่อการเข้าร่วม หนึ่ง ครั้งนะครับ ต่อมาอีเวนท์ที่สี่นะครับ ข้ามสะพานงานแต่ง ก็สำหรับอีเวนต์นี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นอีเวนท์ที่หายไปนานมากเพื่อนๆ ผมว่าหายไปน่าจะเกินปีแล้วมั้ง เลือกทางเดินให้ Elizabeth นะครับ และถ้าน้อง Elizabeth นะครับ ผ่านไอเทมอะไรเนี่ย ก็จะรับของไอเทมตามที่ตัวน้องผ่านนะ โอเค อันนี้ผมก็ข้ามแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมเก่านะครับ ต่อมาอีเวนท์ที่ห้านะครับ สงคราม Final Boss กิจกรรมตัวใหม่ Hawk ปรากฏตัวนะครับสำหรับคอนเทนต์นี้นะครับ จะเป็นคอนเทนต์ที่จะแจก costume fan art อันดับหนึ่งด้วยนะครับ ซึ่ง fan art อันดับหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นชุดของน้องบุญฮิวนะเพื่อนๆ โอ้โห บอกเลยแค่ art ไม่ต้องเต็มตัวนะครับ ก็สวยมากแล้วนะสำหรับ Final Boss นะครับ เดี๋ยวผมก็พาเพื่อนๆไปส่องด้วยเหมือนกันนะ ว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้ตัวอะไรไปลงกันบ้างนะครับ อันนี้ผมก็ข้ามๆไปเลยนะนี่สำหรับ fan art ของน้องบุญฮิวนะครับ จะได้จากรางวัลสกอร์สะสมเพื่อนๆ เก็บให้ครบอย่างน้อย หมื่น แต้มนะครับ ก็จะได้รับครบเซตเลยนะของน้องบุญฮิวนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับอีเวนท์ที่ หก กิจกรรมบูธเทศกาลประลองใบเซลสามรายการนะครับสำหรับระยะเวลาเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่หลังปิดปรับปรุงนะครับ จนถึงวันที่ ห้า เดือน เจ็ด นะ จะเพิ่มคะแนนเทศกาลที่ได้รับจากการชนะเทศกาลประลองภายในระยะเวลากิจกรรมทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็จะมี quest นะครับให้เคลียร์จำนวนครั้งที่ชนะนะครับ สัปดาห์ละ สิบห้า ครั้งด้วยนะ จะได้รับของตามนี้เลยครับ เท่านั้นยังไม่หมดครับ ยังมีกิจกรรมกฎพิเศษสามัญด้วยนะเพื่อนๆ ซึ่งกฎในรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นกฎที่ผมว่ามาบ่อยสุดละมั้ง <laughs> คือจะใช้อัศวินทั้งหมด สี่ คนนะครับ เข้าร่วมต่อสู้พร้อมกันเลยนะ และอีเวนต์ต่อมาพาเลทบอสกิจกรรมอาร์บอกับศูนย์แลกเปลี่ยนนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ย เขาจะเพิ่ม line up สินค้านะครับ ในศูนย์แลกเปลี่ยนสงครามบอสกิจกรรมเดิมนะ ซึ่งของที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็ตามนี้เลยนะ แน่นอนว่าเพิ่ม line up มานะครับ บอสที่ปรากฏเนี่ยก็จะเป็นบอสอาร์บอนะครับ ก็จะน่าจะเป็นบอสตัวสุดท้ายแล้วนะของเซตนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ อีเวนท์ที่ เก้า กิจกรรมบูธสนับสนุนพัฒนานะครับ เขาจะลดค่าใช้จ่ายในการสลักอุปกรณ์ตลอดช่วงระยะเวลากิจกรรมลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆ แล้วก็สามารถถอนสลักโดยไม่ใช้ทองตลอดช่วงกิจกรรมด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีนะ ถอนสลักเนี่ยเหลือศูนย์ทองนะเพื่อนๆจาก หนึ่งล้านนะครับ หัวข้อต่อมานะครับ เพิ่มรางวัลของกิจกรรมรายวันครับ ก็สำหรับกิจกรรมรายวันนะครับ อันนี้เนี่ยเราก็ทำทุกอย่างเหมือนเดิมนะ แต่ว่าเราจะได้รับของตอบแทนที่มากขึ้นกว่าเดิมครับสำหรับของหลังๆนะครับที่ผมว่าหลายๆคนสนใจเนี่ยยังไงก็คงเป็นเพชรมั้ง <laughs> คือจากเดิมได้สองเม็ดนะครับ ก็จะกลายเป็นอย่างละสามเม็ดนะ รวมแล้วเนี่ยก็ได้รับเพชรเพิ่มเติมนะครับ ต่อวันเนี่ย มากขึ้นสี่เม็ดนะเพื่อนๆ แล้วก็ต่อมานะครับรางวัลการันตี Hell West สองเท่านะครับสำหรับระยะเวลานะครับก็จะเริ่มตั้งแต่หลังปิดปรับปรุงพรุ่งนี้ไปจนถึงวันที่ ห้า เดือน เจ็ด นะครับ ซึ่งเขาจะเพิ่มรางวัลการันตีที่ได้รับจาก Hell West นะครับชั้น สาม นะ อันนี้ย้ำก่อนนะครับ ชั้น สาม นะ จากเดิมเนี่ยได้ หนึ่ง ชิ้นนะครับ กลายเป็น สอง ชิ้นนะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ผมว่าถ้าไปลง Hell West เนี่ยก็น่าจะคุ้มค่านะ เพราะว่าได้มากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็แลกเปลี่ยนวัตถุดิบสงครามสัตว์อสูรในร้านค้าเหรียญด้วยนะครับ โอ้โห บอกเลยเพื่อนๆ อันนี้โคตรเด็ดครับ ง่ายมากๆเลยนะ คือเราสามารถใช้เหรียญทองสับนะครับ เอาไปแลกได้เลยนะ ซึ่งจะแลกได้ ยี่สิบ ครั้งตลอดระยะเวลากิจกรรมนะครับ บอกเลยว่าอันนี้เนี่ยห้ามพลาดเพื่อนๆ แล้วก็สุดท้ายนะครับ กิจกรรมต่อสู้สำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมีเพียงแค่อย่างเดียวนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าดีมากๆนะ เพราะว่าคอนเทนต์สัปดาห์นี้เนี่ยโคตรโคตรเยอะเพื่อนๆ โอเค แล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็นศึกชิงชัยของกลุ่มอัศวินนะครับ ก็สำหรับ guild ไหนนะครับที่เล่นศึกชิงชัยเนี่ยก็มาดูตารางได้นะครับ ตรงนี้ผมข้ามแล้วกัน โอเค สุดท้ายก็จะเป็นแพ็กเกจกับกิจกรรมที่สิ้นสุดลงนะครับ โอเค ก็สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ บอกเลยคอนเทนต์โคตรเยอะเพื่อนๆ จัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับ ก่อนที่จะจากกันนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูความสามารถของน้องบุญฮิวนะครับ คะแนนของน้องบุญฮิว แล้วก็ Final Boss Hawk ดีกว่าว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้อะไรบ้างนะครับ ก็นี่เลยเพื่อนๆสำหรับน้องบุญฮิวนะครับ คะแนนน้องบุญฮิวเนี่ยถือว่าค่อนข้างสูงเลยนะ ได้ เก้า เต็ม สิบ นะครับ แล้วก็คะแนนโดยรวมเนี่ยได้ S บวกนะครับ โหมดความยากระดับสูง S บวก พี วี พี S บวกนะครับ พี วี พี สาม วี สาม S บวก แล้วก็การฟาร์มเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ S เลยนะครับ ซึ่งคะแนนผู้เล่นเนี่ยให้ เก้าจุดหนึ่ง เต็ม สิบ นะครับ จากผลโหวตทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนนะ ก็สำหรับน้องบุญฮิวนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นตัวละคร seasonal นะครับ แต่ว่าตรงนี้เขาไม่ได้เขียนไว้นะ เซตอุปกรณ์ที่แนะนำนะครับ เซตแรกนะครับ สายโจมตีให้ใช้เป็นโจมตีกับ crit damage นะเพื่อนๆ ส่วนเซตที่สองนะครับจะเป็นเลือดกับป้องกันครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของน้องกันต่อเลยครับสำหรับบุญฮิวตัวใหม่นะครับจะเป็นสายสีแดงนะครับ skill แรกจะสามารถโจมตีใส่ศัตรูหนึ่งเป้าหมายนะครับ แล้วก็มีความสามารถชาร์จ ซึ่งจะไม่สนใจพลังป้องกันของศัตรูด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมา skill ที่สองนะครับ Stab Rush สามารถโจมตีแบบหมู่ได้นะครับ แล้วก็มีความสามารถ Weak Point นะครับ ซึ่งไอ้ Weak Point หรือว่าจุดอ่อนเนี่ยเป็น skill ที่ได้รับการ Update ใน patch นี้ด้วยนะ จะสามารถสร้าง damage ได้แรงขึ้นเป็น สาม เท่านะครับ ถ้าเกิดศัตรูมี debuff ติดอยู่นะ แล้วก็สำหรับท่าไม้ตายนะครับ จะเหมือนบุญฮิวตัวเก่าเลยเพื่อนๆ โจมตีใส่ศัตรูหนึ่งเป้าหมายนะครับ แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตของพวกพ้องนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ damage ที่ทำได้นะ และสำหรับ passive ของน้องนะครับ Power of the Princess ก็สำหรับบุญฮิวตัวใหม่นี้นะครับ บอกเลยว่าเป็นตัวที่เล่นกับ comp อัตลักษณ์แร็กนาร็อกเพื่อนๆ ไม่นับเฉพาะแก๊งแร็กนาร็อกนะครับ นับพวก เจ็ด บาปแร็กนาร็อกด้วยนะ ทุกอัตลักษณ์แร็กนาร็อกที่อยู่บนสนามต่อสู้นะครับ จะสามารถเพิ่ม stat พื้นฐานของตัวน้องบุญฮิวได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์และเมื่อเริ่ม turn ฝ่ายเรานะครับ จะสามารถลดค่าพลังที่เกี่ยวข้องกับโจมตี พร้อมกับค่าพลังที่เกี่ยวข้องกับป้องกันนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ให้กับศัตรูทุกเป้าหมาย เป็นระยะเวลา หนึ่ง turn ด้วยครับ ก็สำหรับน้องบุญฮิวตัวนี้นะครับ ผมว่าเป็นตัวที่เอามาใช้ พี วี พี เลยเพื่อนๆ ความสามารถเนี่ยบวก stat ได้ผมว่าโหดมากๆเลยนะ โดยเฉพาะโหมด พี วี พี แบบ สี่ ต่อ สี่ นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ตัวละครที่มีแร็กนาร็อกสามตัวเนี่ย น้องบุญฮิวนะครับจะได้ stat เพิ่มเติมถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เลยครับ ก็ความสามารถนะผมบอกเลยเพื่อนๆ น่าสนใจมากนะครับ น้องบุญฮิวเนี่ยจะได้โลดแล่นในสนามประลองไบเซลแล้วนะ ส่วนวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของน้องนะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้นะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่นะ ก็สำหรับความสามารถนะครับ น้องบุญฮิวเนี่ยจะมี debuff ติดอยู่บนตัวได้เพียงแค่หนึ่ง debuff เท่านั้นนะ แล้วก็จะได้พลังโจมตีเพิ่มเติม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าน้องติด debuff อยู่นะครับ บอกเลยตัวละครแนวนี้เนี่ยผมอยากเล่นมากๆนะเพื่อนๆ ก็หวังว่าเดี๋ยวผมจะมาเปิด Gacha น้องนะครับ ขอให้ได้ ulti น้องเยอะๆหน่อยแล้วกัน จะได้เอามาเล่นโชว์เพื่อนๆได้ด้วยนะ แล้วก็ต่อมานะครับ Final Boss Hawk นะครับ ก็สำหรับ Final Boss Hawk นะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีมที่ใช้เลยดีกว่าสำหรับทีมที่เน้นทำคะแนนนะครับ เขาบอกว่าให้ใช้ทีมเผ่านางฟ้าเพื่อนๆ จะมีทามิเอลตัวใหม่นะครับ มาร์กาเร็ตลูเชล แล้วก็ซาดิเอลตัวเก่านะครับ ส่วน support เนี่ยให้ใช้เป็นทวิโก้นะ เพิ่ม Max เอช พี นะครับ ส่วนทีมอื่นๆนะครับ ที่เขาแนะนำ recommend เนี่ยก็จะมีเป็นทีมเผ่ามนุษย์นะครับนำทีมโดยบันนรกนะครับอาร์เธอร์เอ็กคาลิเบอร์พี่เคียวนะครับ แล้วก็แน่นอน sup ตำแหน่งสี่เนี่ยก็เป็นทวีโก้เจ้าเก่านะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็นทีมสีฟ้าเพื่อนๆ จะมีป่าเดวันนะครับลูเชล คิงฟ้านะครับ ส่วน support เนี่ยให้ใช้เป็นมามัดนะครับ เพิ่ม Max เอช พี นะ โอเคครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นข้อมูลข่าวสารที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะ ก็ถ้าเกิดใครชอบนะครับ อยากจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อนะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าส่วนวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。